เมทัลชีทสมัยนี้มีความนิยมสูงมากขึ้นเนื่องด้วยว่ามีการผลิตเพิ่มสีสันเพิ่มรูปทรงของลอนที่แตกต่างไปจากเมื่อก่อน
ให้อารมณ์ที่มีสไตล์ขึ้น
มีสไตล์ขึ้นเมื่อก่อนอาจจะมีลอนให้เลือกน้อยนะครับแต่สมัยนี้มีลอนให้เลือกหลายแบบหลายประเภทราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับประเภทของลอนส่วนใหญ่เขาก็จะขายเป็นเมตรก็มีตั้งแต่เมตรหนึ่งไม่ถึงร้อยก็มีแต่แน่นอนมันก็ขึ้นอยู่กับความหนาด้วยไปจนถึงเมตรละหลายร้อยเพราะว่ามันมีในเรื่องของฉนวนเข้ามาดังนั้นเนี่ยราคาจะค่อนข้างเหวี่ยงสูงสำหรับตัวเมทัลชีทราคาของเมทัลชีทเนี่ยขึ้นอยู่กับประเภทของลอนขึ้นอยู่กับความหนา
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นอยู่กับการเคลือบทำสีขึ้นอยู่กับการเลือกฉนวนมันมีหลายปัจจัยหลายองค์ประกอบดังนั้นเนี่ยราคาค่อนข้างเหวี่ยงจากเมตรละไม่ถึงร้อยคือไม่มีฉนวนไปจนถึงเมื่อเพิ่มฉนวนเพิ่มแผ่นประกบความหนาบวกเข้าไปเนี่ยราคาเกือบพันเลยก็มีดังนั้นเนี่ยการเลือกองค์ประกอบต่างๆของหลังคาเมทัลชีทเนี่ยราคาจึงเป็น range ค่อนข้างกว้างนะครับตัวเมทัลชีทก็มีข้อดีอยู่นะครับอยู่ที่เรื่องของน้ำหนักโดยรวมเมื่อเทียบกับกระเบื้องแล้วเนี่ยเบากว่าค่อนข้างเยอะตัวแผ่นเนี่ยมีลักษณะเป็นแผ่นยาวสามารถใช้กับบ้านที่มีองศาหลังคาต่ำๆได้
คือสโลปน้อย
นะครับ สโลปน้อยๆตั้งแต่3องศาขึ้นไปเหมาะที่จะเป็นหลังคาเมทัลชีทเนื่องด้วยว่าตัวแผ่นเนี่ยเป็นแผ่นยาวจุดรอยต่อเนี่ยน้อยนะครับดังนั้นการกันการซึมน้ำค่อนข้างสูงนะครับแน่นอนตัวน้ำเนี่ยไม่สามารถผ่านตัวโลหะลงมาได้ยกเว้นเกิดการรั่วซึมนะครับระยะแปค่อนข้างห่างดังนั้นก็จะประหยัดในเรื่องของแปด้วยนะครับข้อควรระวังของตัวเมทัลชีทนะครับก็อยู่ที่การยิงสกรูเนื่องด้วยว่าการเลือกใช้สกรูเนี่ยมีหลายเกรดการยิงเนี่ยต้องระวังไม่ให้พลาดเพราะว่าถ้าพลาดแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายสูงยิงไว้แล้วมันจะเป็นรูข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งของเมทัลชีทคือการเข้ามุมคือบางทีเกิดมุมเกิดสันต่างๆนะครับถ้าเราเลือกใช้เป็นหลังคาเมทัลชีทเนี่ยการ
ๆค่ะ
flashing เพื่อที่จะกันไม่ให้น้ำเข้าซึมตามขอบตามอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องทำด้วยความชำนาญ
แฟชั่นของเฮียก็คือการครอบมุม
ใช่ครอบกันน้ำเข้ามุมต่างๆนะครับเนื่องด้วยตัวเมทัลชีทนะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยบ้านหลังไหนใช้เมทัลชีทผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบหรือบางคนอาจจะให้นิยามว่ามันคือหลังคาสังกะสีจริงๆแล้วมันคือหลังคาโลหะนะครับเมื่อก่อนอาจจะเคลือบด้วยสังกะสีแต่เดี๋ยวนี้มีการเพิ่มกระบวนการเคลือบไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคลือบลงไปเนี่ยเพื่อให้ตัวหลังคากันสนิมได้ยาวนานมากขึ้นมีหลายแบรนด์แบรนด์ดังเนี่ยรับประกันกัน
อืม
20-30 ปีเลย ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่นิยมมากขึ้นเนื่องด้วยว่าทำรูปทรงของบ้านได้ทันสมัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นหลังคาทรงแฟลตมองไม่เห็นหลังคาเมทัลชีทก็ใช้ได้หรือจะเป็นหลังคาที่โชว์ texture ของเนื้อหลังคาเต็มๆอย่างทรงนอร์ดิกก็เป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ
แม้กระทั่งเอาไปแปะฝาบ้าน
ทำรั้ว
เออทำรั้วด้วย
ใช่ดังนั้นเนี่ยเมทัลชีทจึงมีความนิยมมากขึ้นในปัจจุบันการติดตั้งที่รวดเร็วนะครับแป๊บเดียวเสร็จ
จริงๆข้อเนี้ยเป็นข้อที่น่าสนใจการทำงานอย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้โครงหลังคาที่น้อยกว่ามันจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้บ้านหลังนึงสามารถประหยัดงบลงได้ด้วยเนาะ
แต่ก็อย่างที่บอกถ้าเราเลือกลอนเมทัลชีทที่มีความสวยงามนะครับเป็นลอนเอกลักษณ์เนี่ยราคาก็ไม่ถูกรวมถึงตัวฉนวนด้วยนะครับที่มีราคาสูง
ต้อง อลังการ ฉนวนมีอะไรบ้างคะเฮีย
ฉนวนส่วนใหญ่ก็จะเป็น PE ส่วนใหญ่ก็จะบางๆคล้ายๆฟลอยด์ตัวนี้ก็จะมีข้อเสียตรงที่หลุดร่อนได้ง่ายต่อไปที่มีความนิยมมากขึ้นในสมัยนี้ก็คือเป็น PU นะครับ โพลียูรีเทนก็มีให้เลือกความหนาตั้งแต่1นิ้วถึง2นิ้วยิ่งหนาก็ยิ่งแพง อาจจะมีฟลอยด์ปิดทับมาก็อาจจะทนทานกว่า หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเลือกโดยการเป็นแผ่นมาประกบอีกทีหนึ่งนะครับเป็นแผ่นแซนด์วิชเลย ราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกหลายร้อยบาทต่อเมตรนะครับ
แซนด์วิชอะมันคือใต้ท้องมันเป็นโลหะใช่ปะ
เป็นโลหะเลยครับ
ก็คือบางบ้านโชว์เนื้อท้องห์ลังคาได้เลย
โชว ใช่ ใช่ครับ